และนี่คือเรื่องราวของสัตว์โลกสุดประหลาดที่หลายคนอาจยังไม่รู้ความจริงครับ บอกเลยถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมา หลายคนจะคิดถึงความน่ารักน่ากอด แต่ใครจะไปคิดว่ามันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพิษ เพราะนี่คือตุ่นปากเป็ด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แอบซ่อนอาวุธลับสุดอันตราย ใครที่คิดว่าสัตว์มีพิษต้องเป็นงู แมงป่อง หรือแมงมุมเท่านั้นต้องคิดใหม่ครับ เพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างตุ่นปากเป็ดตัวผู้ก็มีอาวุธลับที่ไม่แพ้กันเลย ตุ่นปากเป็ดหรือ platypus มีลักษณะสุดแปลก ราวกับถูกประกอบร่างมาจากหลาย ๆ สัตว์ ทั้งมีปากเหมือนเป็ด หางเหมือนบีเวอร์ แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือมันมีพิษ พวกมันอาศัยอยู่ในออสเตรเลียครับ และถือเป็นหนึ่งในสัตว์หายากที่คนทั่วโลกสนใจมากที่สุด เพราะมันรวมคุณสมบัติหลายแบบเข้าไว้ในตัวเดียว สิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปคือ ขาหลังของตัวผู้จะมีเดือยแหลมที่เชื่อมต่อกับต่อมพิษ พิษนี้ไม่ถึงขั้นฆ่าคน แต่บอกเลยว่าสามารถทำให้มนุษย์เจ็บปวดรุนแรงแบบทนไม่ไหว ถึงขั้นที่นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า อาการเจ็บนั้นเหมือนถูกค้อนทุบกระดูกกันเลยทีเดียว นอกจากเรื่องพิษแล้ว ตุ่นปากเป็ดยังเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงไม่กี่ชนิดบนโลกที่ออกไข่แทนการคลอดลูก แถมยังใช้ไฟฟ้าจับเหยื่อได้ด้วย เรียกได้ว่ามีครบทั้งความลึกลับ ความแปลกและความอันตรายในตัวเดียว